GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก
คิดถึงทุกคนมากๆเลยนะคะดินแดนแห่งความรักค่ะ สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมช่องนี้อยู่ไม่ได้อัปเดตข่าวๆมาโหเกือบที่จะสองสัปดาห์แล้วมั้ง เนื่องจากว่าไม่สบายนะคะ แล้วก็ไม่มีเสียงด้วยเพิ่งจะดีขึ้น ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามรับชม และขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจ วันนี้ติดตามรับชมเรื่องราวข่าวคราวของเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อเริ่มต้นที่เซียวจ้านก่อนเลยในช่วงสัปดาห์นี้ต้องถือว่าเซียวจ้านนั้นมีผลงานออกมาให้เราได้หวีดกันโหตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นปกในนิตยสาร จี คิว ฉบับเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ ลุคของเซียวจ้านนะคะที่ออกมาเนี่ยต้องบอกว่าเท่มากๆ นอกเหนือจากนั้นค่ะหนังสั้นโปรโมทนะคะสำหรับการถ่ายแฟชั่นเซตนี้ของ จี คิว ที่สุดไปเลยข้างหนึ่งนะคะสุดที่จะบรรยาย ไม่รู้จะพูดอะไรดีแล้วนะคะ หลายๆคนบอกชอบมากๆ ลุคนี้เท่จริงๆ ติดตามมาช่วงของเมื่อคืนนี้นะคะ เราก็ได้ดูเซียวจ้านสำหรับงานใหญ่งานหนึ่งนะคะของทางประเทศจีน เราได้เห็นนะคะการแสดงศิลปะวัฒนธรรมต่างๆในช่วงการถ่ายทอดสดงาน Network Audio Visual Ceremony สองพันยี่สิบสี่ เซียวจ้านอยู่ในงานนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ได้ร่วมร้องเพลงกับการปรากฏตัวเซียวจ้านณชุดนี้หล่อแบบบริสุทธิ์มากๆเลยเจ้าชายเซียวจ้านมงลงจริงๆนะคะ ชุดนี้ค่ะ เป็นชุดที่ออกแบบโดยจอร์จชาคลาคือเป็นของขวัญค่ะจากคุณชาคลานะคะที่ได้ออกแบบชุดนี้ให้กับเซียวจ้านเซียวจ้านก็เป็นดาราชายเอเชียคนแรกนะคะที่ได้รับเกียรติจากทางแบรนด์ด้วยค่ะ ที่มีการออกแบบชุดให้หล่อสุดจะบรรยายนะคะ โดยเฉพาะช่วงสบายแวมชอบมากๆ ชุดนี้เห็นว่าวานหวีดเลยนะโหเซียวจ้านปรากฏตัวเมื่อไหร่นะคะ ก็หล่อมากขึ้นทุกทีเซียวจ้านร้องเพลง Fellow Traveler นะคะสำหรับบนเวทีค่ะ รวมใจเดียวสู่อนาคตไล่ตามความฝันเดียว กับบทเพลง Fellow Traveler เซียวจ้านมอบให้กับทุกคนสำหรับเพลงเพลงนี้ร่วมกันมุ่งสู่ และเป็นสักขีพยานในวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าไปด้วยกันกับเซียวจ้าน ขอบคุณภาพหล่อๆของเซียวจ้านนะคะรวมถึงคลิปเบื้องหลังด้วยนะคะจากเซียวจ้านสตูดิโอค่ะ สวยงามมากๆค่ะ เบื้องหน้าเบื้องหลัง ไร้ที่ติจริงๆนอกจากการร้องเพลง Fellow Traveler แล้วนะคะ เพลงในโครงการ One Belt One Road ในวาระฉลองครบรอบ สิบ ปีเซียวจ้านก็ยังมีการบรรยายนะคะ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศจีนด้วยสำหรับงาน Network Audio Visual Ceremony สองพันยี่สิบสี่ เซียวจ้านก็ได้ให้คำบรรยายนะคะ ได้เป็นผู้บรรยายในเรื่องราวความฝันเดียว จงใช้ชีวิตให้เต็มที่ เซียวจ้านบอกว่าสวัสดีครับ ผมคือเซียวจ้านนะครับ ในฐานะเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่เติบโตขึ้นมาพร้อมกับอินเทอร์เน็ต เราได้เห็นโลกในพื้นที่ภาพและเสียงของโลกออนไลน์ เดินทางผ่านประวัติศาสตร์ควันสัญญาณที่พวยพุ่งและก็ฟังคำสาบานที่ศักดิ์สิทธิ์ของบรรพบุรุษนักปฏิวัติเพียงปลายนิ้วสัมผัสก็สามารถข้ามภูเขาและก็ทะเลได้สมบัติช่วงเวลาที่งดงามใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอิสระในการเปิดจินตนาการอันไร้ขอบเขตสำหรับอนาคตในพื้นที่ภาพและเสียงของโลกออนไลน์โลกก็มองเห็นพวกเราเช่นเดียวกันพวกเรามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและยิ่งมีความรับผิดชอบพวกเราปรารถนาที่จะใช้วิชาความรู้ทั้งหมดที่ได้เรียนมาสร้างคุณค่าต่อมวลชนแม้เพียงเล็กน้อยในสาขาที่ตัวเองรักตราบใดที่ทุกคนยังส่องสว่างให้กับท้องฟ้าเล็กๆของตัวเองก็สามารถที่จะเปลี่ยนโลกออนไลน์ให้เป็นจักรวาลที่สดใส ปลองดองแล้วก็มีความรักได้ในฐานะพลังใหม่ที่เข้มแข็งที่สุดในการพัฒนาอินเทอร์เน็ตผลงานและเสียงที่ยอดเยี่ยมทำให้พวกเรานั้นรู้สึกได้ถึงเสียงคำรามของยุคสมัยที่เร่งรีบขึ้นเรามีความกล้าหาญและก็มุ่งมั่นที่จะกำหนดพิกัดของการตระหนักรู้ของตัวเองพวกเรามีใจที่กระฉับกระเฉงและก็มีชีวิตชีวาวิ่งไปสู่ทะเลและขุนเขาในอุดมคติเพื่อมวลชนพวกเรายังอยู่ในสภาพแวดล้อมออนไลน์ที่ยุติธรรมและครอบคลุมมากขึ้นอีกด้วยปล่อยให้แสงความเยาว์วัยเปล่งประกายอย่างอิสระไร้อุปสรรคช่วงเวลาแห่งวัยเยาว์จงใช้ชีวิตให้เต็มที่การเดินทางของชีวิตที่มีอยู่ในถิ่นรกร้างเหมาะที่สุดสำหรับการขยายอาณาเขต China Network Audio Visual เป็นอุตสาหกรรมที่ยังใหม่และมีอนาคตและยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับวัยรุ่นอีกมากมายมาเล่าให้คุณฟังครับถือว่าเป็นงานที่ประทับใจมากๆเลยค่ะงานนี้เราได้เห็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมต่างๆของประเทศจีนกับฉากเบื้องหลังที่อลังการงานสร้างและยังมีชาวต่างชาติที่พูดภาษาจีนไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปนะคะหรือว่าทางแอฟริกาใต้คนผิวสีอะไรแบบนี้อย่างที่เราเห็นสอบการแสดงบนเวทีช่วงเมื่อคืนนี้ก็ประทับใจมากๆค่ะแน่นอนที่สุดแหละเซียวจ้านหล่อจริงๆกับชุดสีขาวชุดนี้
I was born to love you.
ซีรีส์เรื่องจ้างไห่จ้วนนะคะถึงแม้ว่าทางด้าน Official เนี่ยจะประกาศขอร้องแล้วนะคะพวกคลิปหลุดภาพหลุดต่างๆแต่เราก็ได้เห็นอยู่ตลอดถึงแม้ Official นะคะจะบอกว่าจะดำเนินคดีแต่คนที่ไปถ่ายนะคะก็ไม่สนก็โพสต์คลิปอัพคลิปอยู่เป็นปกติเราก็จะเห็นกันโหเยอะแยะมากมายไปหมดเลยสำหรับเซียวจ้านบทบาทของจ้างไห่ตอนนี้ค่ะโปสเตอร์ที่เราเห็นนี้นะคะก็ประกาศมาแล้วค่ะว่าเป็นละครที่จะ on air ในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ทางโยคูเราก็รอดูไปด้วยกันนะคะสำหรับ The Legend of จ้างไห่หรือจ้างไห่จวนเซียวจ้านนะคะบทบาทพระเอกของเรื่องค่ะ จางไห่โยคู่ก็บอกว่าเด็กไร้เดียงสาไม่มีความกลัวในตอนแรก อยากเล่นเกมหมากรุกเพื่อไขปริศนาไปที่โยกุแล้วก็ค้นหาด้วยกัน ตัวละครที่ยังคงมาแรงนะคะสำหรับสืออิงค่ะ ถือว่าเป็นตัวละครนะคะยอดเยี่ยมในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม เลย เราขอแสดงความดีใจด้วยนะคะลำนำกระดูกหยก The Longest Promise ตัวละครสืออิงนะคะได้รับเลือกค่ะจากโตอิน TikTok จีน เป็นท็อป สิบ นะคะตัวละครชายยอดนิยมประจำปี สองพันยี่สิบสาม ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะสืออิงนำแสดงโดยเซียวจ้านของเรานะคะยอดเยี่ยมมากๆ สร้างความประทับใจ ตอนที่สืออิงและเสียชีวิตเนี่ยว่า ทำใจไม่ได้อยู่สัปดาห์หนึ่ง คือชอบมากๆเลยตัวละครตัวนี้แล้วเป็นตัวละครที่โอ้โหรันทดจริงๆ ชีวิตของเขาเป็นคนหล่อที่อาภัพมากๆสืออิง แม้แต่ตอนท้ายของเรื่องนะเสียชีวิตด้วยความแบบเจ็บปวดจริงๆเซียวจ้านมีอวยพรเทศกาลตรุษจีนนะคะผ่านหลายๆแบรนด์ด้วยกันค่ะ นอกจากนั้นอวยพรให้แฟนๆผ่านทางไปตู้สำหรับที่ไปตู้นะเซียวจ้านบอกว่าสวัสดีครับเพื่อนๆไปตู้แอปพลิเคชันผมคือเซียวจ้านนะครับคนที่คอยจู้จี้กับคุณก็ต้องอยู่ด้วยกันไปอีกนานๆนะครับขออวยพรทุกคนนั้นโชคดีในช่วงปีมังกร มีความสุขุมและก็มั่นคงและขอให้ราบรื่นในช่วงของปีใหม่นี้นะครับ เมืองเหนียวก็ส่งโฆษณาใหม่เซียวจ้านก็มาอวยพรด้วยสำหรับเมืองเหนียว Selected เมียดาวเซียวจ้านอวยพรบอกว่าปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนพบกับความสวยงามที่ถูกเลือกสรรและเพลิดเพลินกับแสงแดดที่ถูกเลือกสรรเริ่มต้นชีวิตที่ถูกเลือกสรรสวัสดีปีใหม่มาต้อนรับปีใหม่ด้วยความสดใสที่เลือกสรรด้วยกันนะครับวูโชลงก็ส่งทั้งภาพนี้และโฆษณาของเซียวจ้านหล่อมากๆอย่างที่เราเห็นกันและในช่วงวันนี้ค่ะแบรนด์ Wedgwood ก็ส่งคลิปคำอวยพรเซียวจ้านด้วยนะคะในฐานะโฆษกของแบรนด์ Wedgwood ขอบคุณเซียวจ้านด้วยนะคะที่ส่งความสุขให้กับเราผ่านแบรนด์ต่างๆที่เซียวจ้านนั้นได้โฆษณา
I was born to love you.
现 在讲黄色。我长时间不骑的话，我真的是痒痒。
จากเซียวจ้านเรามาถึงหวังอี้ป๋อนะคะหวังอี้ป๋อตอนนี้ค่ะทางด้านต้นสังกัดช่วงเมื่อวานก็มีแถลงการออกมาด้วย อย่างที่เราเห็นนี่แหละนะคะทางด้านของ วาย เอช Entertainment ก็บอกว่าบริษัทของเราเพราะว่าศิลปินของเราอย่างหวังอี้ป๋อถูกคนจองตั๋วเที่ยวบินโดยไร้เหตุผล ยิ่งกว่านั้นเนี่ยถูกแต่งเรื่องต่างๆที่เป็นข่าวลือเท็จออกไปตลอดแผนการเดินทาง พฤติกรรมนี้ก็ต้องสงสัยว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์และก็ผลประโยชน์อันชอบด้วยกฎหมายของหวังอี้ป๋ออย่างร้ายแรง และส่งผลกระทบร้ายแรงต่อตารางงานปกติอื่นๆด้วย ขณะนี้ก็เป็นช่วงที่มีนักท่องเที่ยวเข้าออกแบบเร่งด่วนมากที่สุดในช่วงเทศกาลตรุษจีน เขาก็บอกว่าพฤติกรรมที่เลวร้ายประเภทนี้เนี่ยก็เป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรขนส่งที่มีค่า ทั้งยังขัดต่อจริยธรรมทางสังคม แล้วก็ต้องสงสัยว่าละเมิดฝ่าฝืนกฎหมาย ทางบริษัทของเราจะสืบหาและตรวจสอบเรื่องนี้อย่างเข้มงวดให้ถึงที่สุด หวังว่าพวกเราจะพยายามร่วมกันเพื่อปฏิบัติตามจริยธรรมทางสังคม และก็เป็นพลเมืองที่ดีที่สุด ในโลกยุคใหม่นี้เอาใจช่วยด้วยค่ะหวังอี้ป๋อสำหรับคนที่ละเมิดสิทธิ์ของหวังอี้ป๋อนะคะก็ต้องดำเนินคดีกันต่อไปค่ะสำหรับเพลงเผ่ามังกรนะคะที่หวังอี้ป๋อนั้นร่วมร้องค่ะกับคุณอู่ถงอย่างที่เราเห็นกันตอนนี้สามารถที่จะรับฟังได้ทาง คิว คิว Music ดาวน์โหลดได้แล้วทาง คิว คิว Music ค่ะเพลงเพลงนี้เป็นการแสดงที่เท่มากๆนะคะในช่วงเทศกาลปีใหม่ในช่วงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้ สิบเอ็ดนาฬิกานะคะตามเวลาประเทศไทยค่ะเราจะได้เห็นหวังอี้ป๋อในสารคดีของ วาย เอท วาย เอท ก็ส่งภาพนี้มานะคะเป็นภาพขณะที่หวังอี้ป๋อนั้นถ่ายทำสารคดีเราก็มารอติดตามไปด้วยกันนะคะเขาบอกว่าเขาคือคนที่สามารถขับรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นเขาด้วยตัวเองได้ต้องเป็นสารคดีที่ตื่นเต้นแน่นอนที่สุดนะคะหวังอี้ป๋อต้องมาพร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์ไอ้ข่าวของ วาย เอ ก็บอกว่าเพื่อถ่ายทำสารคดีชุดหนึ่งเราเลยต้องลงภาคสามในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม ก็พูดได้เลยว่าในช่วงระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์นั้นเราได้สัมผัสประสบการณ์ความยากลำบากสารพัดรูปแบบถ้าอยากจะรู้ว่าพวกเราไปเจออะไรมาบ้างก็รีบมาดูบทความด้วยกันเลยการลงภาคสามครั้งนี้พวกเรา วาย เอท แล้วก็ วาย เอท Ambassador ผู้แบกรับหน้าที่สำคัญพวกคุณมาทายดูไหมว่าเขาคือใครแล้วก็มีคำใบ้ด้วยนะคะบอกว่าเขาคือคนที่สามารถขับรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นเขาด้วยตัวเองได้วันที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะพวกเราก็จะได้เห็นด้วยกันนะช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาหวังอี้ป๋อนั้นจะมาส่งคำอวยพรปีใหม่ให้กับทุกคนคณะของ วาย เอท WeChat นะคะแล้วก็เวยป๋อเราก็จะรอติดตามไปด้วยกันค่ะหวังอี้ป๋อก็เหมือนกับเซียวจ้านนะคะมีอวยพรค่ะในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยผ่านทางด้านของแบรนด์ต่างๆเยอะมากๆอย่างแบรนด์ลินซี่นะคะตรงนี้หวังอี้ป๋อก็มาอวยพรค่ะส่งความสุขในช่วงเทศกาลตรุษจีนบอกว่าปีใหม่เนี่ยไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหนก็อย่าลืมสัมผัสช่วงเวลาความสุขได้กับครอบครัวแบรนด์อีวิสุนะคะกับหวังอี้ป๋อค่ะก็ส่งทักทายช่วงเทศกาลตรุษจีนหวังอี้ป๋อว่าฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนผมอีวิสุ Global Spokesperson ครับหวังอี้ป๋อปีมังกรก็จะมาถึงแล้วขอให้ทุกคนนั้นโชคดีในช่วงของปีมังกรสมหวังในทุกสิ่งมีความเจริญก้าวหน้าในทุกด้านนะครับหวังอี้ป๋อก็มีอวยพรช่วงของเทศกาลตรุษจีนด้วยครับผ่านแบรนด์ของยายาบอกว่าฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ผมคือยายาแบรนด์ Global Chief Spokesperson หวังอี้ป๋อความปรารถนาที่คุณตั้งเอาไว้ในช่วงปีใหม่คืออะไรปีใหม่นี้ผมแล้วก็ยายาขอให้คุณได้โชคดีในช่วงของปีมังกรทุกอย่างที่ได้พบก็ล้วนงดงามสมดังใจปรารถนานะครับอากาศก็เย็นมากๆสวมใส่ยายากูสดาวแจ็คเก็ตเจริญรุ่งเรืองข้ามปีมังกรนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีโฆษณาซูเปอร์เอ็กด้วยนะคะหวังอี้ป๋อค่ะในช่วงวันที่สองที่ผ่านมาเราจะส่งท้ายความน่ารักของหวังอี้ป๋อนะคะเป็นคลิปจากหวังอี้ป๋อ Official ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนะคะน่ารักมากๆหวังอี้ป๋อก็หัดนะคะวงสวิงเล่นเทนนิสตอนนี้อย่างที่เราทราบกันนะคะหวังอี้ป๋อเนี่ยไปเล่นเทนนิสบ่อยมากๆขอบคุณหวังอี้ป๋อ Official ที่รวบรวมมาให้เรานะคะหวังอี้ป๋อก็สามารถที่จะหัด ซ้อมนะคะ เล่นเทนนิสได้ในทุกสถานการณ์เลย อย่างที่เราเห็นอยู่ เทนนิสก็เป็นกีฬาหนึ่งที่เซียวจ้านชอบเล่นมากๆ ตอนนี้ทางหวังอี้ป๋อและเซียวจ้านก็ชอบเล่นเทนนิสเหมือนกัน ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมคลิปในช่วงของวันนี้ด้วยนะคะ แวมก็ส่งความสุขไปถึงทุกคน เสียงก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ แต่ว่าอยากที่จะมาทักทายทุกคนมากๆ ขอทุกคนมีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง และขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่านอย่างมากล้น สำหรับช่วงค่ำคืนนี้สวัสดีค่ะ